สบู่น้ำผึ้งไวน์แดง สบู่ก้อนนี้คุณผู้หญิงชอบ เพราะนอกจากจะมีกลิ่นหอมมากกว่าสบู่สีอื่นๆแล้ว ยังมีส่วนผสมหลักคือไวน์แดง ไวน์แดงดียังไง ไวน์แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระครับ จะช่วยดีท็อกผิวอย่างอ่อนโยน จึงลดริ้วรอยความหมองคล้ำ ลดฝ้า ลดกระ รอยเหี่ยวย่น อันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ท่านดูอายุมากกว่าวัย เมื่อใช้ต่อเนื่องผิวจึงดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ แน่นอนครับยังผสม shea butter และน้ำผึ้งด้วย จึงช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้านจึงดูสดใสยิ่งขึ้น สัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ จนอาจลืมโลชั่นหลังอาบน้ำไปเลย สบู่มิสเตอร์ดีทุกก้อนใช้น้ำมันจากธรรมชาติด้วยกระบวนการผลิตแบบเย็น เพื่อคงคุณค่าส่วนผสมธรรมชาติไว้ให้ได้มากที่สุด ปราศจากสารเพิ่มฟอง สารฟอกขาวสเตียรอยด์เด็กสตรีมีครรภ์ก็สามารถใช้ได้ ไม่ต้องกังวล รักธรรมชาติ รักผิว รักสุขภาพต้องใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ดีต่อคุณดีต่อธรรมชาติ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี อ่ะโอเคครับ ก็สั้นๆนะฮะ ช่วงท้ายสุดตอบคำถามท่านผู้ฟัง ก็ถามกันมาว่าเรื่องแจกเงินหมื่นเป็นยังไงนะฮะ คือสรุปแล้วตอนนี้แจกแล้ว แจกเป็นสามเฟสแล้วท่านฟังครับ <laughs> ซึ่งใจผมผมก็บอกว่าน่าเสียดายน่าเสียดายโครงการนี้มากๆ แล้วก็แจกเป็นเงินสดด้วยนะสองงวด งวดแรกแจกไปแล้วสำหรับคนกลุ่มเปราะบางนะครับรู้สิบสี่ล้านใช่ไหมสิบสี่ล้านคน หนึ่งแสนสองหมื่นกว่าล้าน แจกไปแล้วเดือนกันยา ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเป็นงบหกเจ็ดก็ต้องใช้ให้หมดเดือนกันยา เพราะถ้าข้ามมาปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้วผิดกฎหมาย เขาก็เลยต้องแจกกันไปนะไปก่อนเลย หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านตรงนั้น สิบสี่ล้านคน คนกลุ่มเปราะบางได้ไปหมดแล้ว ซึ่งคนกลุ่มเปราะบางนี้นะครับ ก็ไม่ได้แยกนะว่าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือเปล่า เอาเป็นว่ากลุ่มเปราะบางทั้งหมดได้หมด ดังนั้นเนี่ยก็จะรวมคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในจำนวนหนึ่งอยู่ในนั้น ทีนี้เฟสสองนี่ท่านบังครับ ปรากฏว่าครม.นี่เห็นชอบไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อปลายปีที่ผ่านมา เมื่อกี้ใครถามว่าแจกวันที่เท่าไหร่ คือจากที่ที่ครม.เห็นชอบนี่เขาบอกว่าแจกกันภายในเดือนมกราคมนะครับ จากข่าวเขาบอกว่าน่าจะผ่านระบบพร้อมเพย์ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ เป็นการแจกเงินสดนะ ผ่านพร้อมเพย์อ่ะนะครับ ก็ต้องเข้าใจตามนั้น เพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ต้องรีบไปผูกพร้อมเพย์กันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาโอนไม่ได้สามครั้งเนี่ยก็จะถือว่าคุณไม่เอา ก็ไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกบัตรเอาเอาเลขที่บัตรประชาชนนะ อย่าไปผูกเบอร์โทรศัพท์อะไรนะเอาเลขที่บัตรประชาชนไปผูกพร้อมเพย์เอาไว้เลยเวลาเขาโอนก็โอนตามบัตรประชาชน ลงมาในพร้อมเพย์นะครับว่าอย่างนั้น ก็เป็นการแจกเงินสดนะ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไป นะฮะคุณสมบัติ อ่ะให้ดูตรงนี้เลย คนที่จะได้รับนะครับเดี๋ยวดูนะว่าเหมาะไหมเหมาะยังไง นะฮะ นะครับ คุณสมบัติก็คือหนึ่งเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ นะตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนหกเจ็ดสำเร็จ หมายความว่าท่านจะต้องเป็นผู้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ใครยังไม่ไปลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไม่ได้เอาพยายามหน่อยนะครับบางทีคุณสมบัติอื่นอาจจะไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยจะต้องเป็นคนที่ผ่าน นะครับการอนุมัติจากแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ฟังครับถึงจะได้ สองครับเนี่ยนะคุณสมบัติที่จะไม่ผ่านก็คือหนึ่งเนี่ยต้องมีชาติไทยสัญชาติไทยนะ นะฮะ มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนหกเจ็ด คือใครเกิดก่อนสิบหกกันยาสองพันห้าร้อยเจ็ดนั่นเอง นะใครเกิดก่อนนั้นได้หมดผมไม่ได้ <laughs> ผมเกิดศูนย์แปดไม่ได้นะฮะอ่ะหกสิบปีขึ้นไปอ่ะบริบูรณ์ณวันที่สิบห้ากันยายนหกเจ็ดนะ นะฮะและก็ต้องเป็นคนที่นี่แหละครับ จะต้องเป็นคนที่มีเงิน รายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน สี่แสนแปดหมื่น บาท นับเฉพาะปีภาษีหกหกนะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยถ้าคุณได้รับเงินเนี่ยปรากฏรายได้คุณไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น เนี่ย อ่ะเข้าเกณฑ์ และนะครับและนี่อีกข้อหนึ่งนะนอกจากจะมีรายได้ปีหกหกไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น แล้วเนี่ยนะ จะต้องมีเงินฝากรวมกันไม่เกิน ห้าแสน ด้วย นับณวันที่สามสิบมิถุนายนหกเจ็ดนะ อ่ะ นะครับสามสิบมิถุนายนหกเจ็ดเนี่ยคุณต้องมีเงินไม่เกิน หกแสน และมีรายได้ปีที่แล้ว นะรวมกันไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น คุณก็จะเข้าเกณฑ์ได้รับ นะครับ และก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่แหละครับจะต้องไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์สังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่สามสิบพฤศจิกายนหกเจ็ด คือถ้าอยู่ในการดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมก็ถือว่าคุณมีรายได้อยู่แล้วมีคนดูแลแล้วก็จะไม่ให้ ต้องไม่เป็นผู้ต้องขังสี่ประเภท นักโทษเด็ดขาดผู้ต้องขังระหว่าง ถูกกักผู้ต้องกักขังผู้ต้องกักกัน ตามข้อมูลราชทัณฑ์ณวันที่สามสิบพฤศจิกายนหกเจ็ด และสุดท้ายครับจะต้องไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่รับเงินไปแล้วอ่ะที่ผมพูดให้ฟังอ่ะกลุ่มเปราะบางอ่ะ นะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับอ่าถ้าท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถือว่าท่านรับไปแล้วนะหนึ่งหมื่นนะฮะก็จบกันเนี่ย คุณสมบัติเป็นเช่นนี้สรุปง่ายๆว่า มีคนถามผมว่าถ้าไม่มี แอปไม่มีมือถือทำยังไง เท่าที่ฟังอย่างนี้เนี่ย ก็น่าจะไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าไงนะใช่ไหมนะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ไม่รู้นะเท่าที่ฟังแบบนี้ก็ต้องมีแอปทางรัฐอย่างเดียวนะครับท่านผู้ฟัง ทีนี้คนที่จะแจกนี่มีอยู่ประมาณสี่ล้านคนเท่านั้นเองงบตัวนี้ สี่หมื่น ล้าน แต่อย่างไรก็ตามนะคนที่หลุดจากตัวนี้จะหกสิบปีอันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าหลุดจากตัวนี้เนี่ยเฟสสามเนี่ยอันเนี้ยเขาจะแจกเป็นเงินดิจิตอลซึ่งตัวเนี้ยมันจะผูกกับบัตรประชาชนอะไรได้ซึ่งอาจจะไม่ต้องผ่านแอปทางรัฐ ผมก็ไม่รู้จะเก็บตกที่เหลือนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเฟสสามเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท แต่อันเนี้ยเขากำลังพยายามจะทำให้เป็นเงินดิจิตอลอยู่เพราะแจกเป็นเงินสดมันคุมไม่ได้ไง เงินดิจิตอลล็อตสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็น่าจะแจกอยู่ที่ประมาณไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สองก็นับตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนนี้น่าจะมิถุนา นะน่าจะเป็นล็อตที่สามเงื่อนไขก็น่าจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนอายุจาก อ่า สิบ สิบหกปีใช่ไหมถึงห้าสิบเก้าปี ส่วนคุณบัตรอื่นๆคล้ายๆกันแหละผมเชื่อว่างั้นนะครับนี่เล่าให้ฟังในสำหรับคนที่ถามนะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าผมก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะถ้าไม่มีแอปทางรัฐจะทำยังไง เท่าที่เห็นเนี่ยก็ต้องคุณบัตรเขาว่าอย่างนี้ก็ต้องมีแอปทางรัฐนะครับ ทีนี้ก็มีคนถามผมมาเรื่องปตท เฮ้ยสลิมทุกวันนี้มันยังเข้าใจว่าปตทเนี่ยทักษิณซื้อหุ้นเอาไว้อีกนะครับซื้อหุ้นไว้เต็มไปหมดอ่ะข้อมูลปตทล่าสุดตั้งเนี่ยนี่วันนี้เลยนะ นะข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ อ่ะท่านก็ไปเปิดเอาเองก็ได้ นะครับพิมพ์นะผู้ถือหุ้นปตทเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเต็มไปหมดไม่ได้เป็นความลับอะไรเลยบอกว่าสลิมทั้งหลายไปเปิดดูมั่ง จะไปดูย้อนหลังก็ได้อาจจะหาว่าทักษิณขายไปแล้วอ่ะ อย่างนี้ครับเอาง่ายๆเลยนะปตทเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจ ประเภทเรียกว่าเปิดนะเปิดให้ผู้ถือหุ้นมาลงทุน แต่ว่ามันมีกฎหมายอยู่ครับการเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย นะกระทรวงการคลังต้องถือหุ้นอยู่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทักษิณจะมาถือหุ้นเยอะแยะมันไม่ได้หรอกครับครับเข้าใจไหม อ่ะก็มันเป็นรัฐวิสาหกิจอย่างนี้เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังตอนนี้ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะเยอะสุดผู้ถือหุ้นรายใหญ่คือกระทรวงการคลัง นะไม่ใช่ใครอื่น นะครับนอกนั้นก็เป็นนี่แหละครับกองทุนรวมวายุภักษ์ซึ่งในที่สุดมันก็เป็นเอ่อเป็นกองทุนหนึ่งของกระทรวงการคลังเหมือนกัน กองทุนวายุภักษ์นี่มีทั้งกองทุนวายุภักษ์หนึ่งนะครับ เอ็ม เอฟ ซี นี่และกองทุนวายุภักษ์สองคือธนาคารกรุงไทยก็เป็นรัฐวิสาหกิจอีก นะครับ ถืออยู่อีกอย่างละหก หกเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็คีไทย เอ็น วี ดี อาร์ นะชุมชุมชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย Southeast Asia ยู เค สำนักงานประกันสังคมนะฮะ State Street Europe Limited บี เค เค New York Lennon Mellon นะสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าเนี่ยสิบรายผู้ถือหุ้นปตท.ท่านฟังครับสรุปรวมแล้ว ไม่มีชื่อนามสกุลชินวัตรอยู่แม้แต่นิดเดียว อ้าวสลิมคนไหนถามมาท่าน บอกเข้าไปฮะเปิด Google เป็นไหม ไปเปิดดู แล้วไปพิมพ์เนี่ย นะฮะ ผู้ถือหุ้นปตท.
อันเดียว
พิมพ์มาเดี๋ยวก็ออกมา
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ไม่ต้องเถียงกัน นะ โอเคครับวันนี้ก็คงจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันพุธนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
เจนนะครับบอกว่ามีปัญหาเรื่องผมมานานแล้วทดลองแชมพูทุกยี่ห้อนะครับจนกระทั่งมาเจอแชมพูของมิสเตอร์ดี จนถึงทุกวันนี้ใช้มาห้าปีแล้วนะครับและเป็นลูกค้าตลอดไปนะครับเนี่ยนะฮะ ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้ท่านแพ้แชมพูที่ไหนมาลองดูฮะสำหรับผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็บอกแล้วว่า ทำเอง นะครับทำเองอะไรที่มันเป็นอันตรายหรือมันไม่ดีสำหรับท่านไม่ใส่ไป แล้วก็ใส่นี่นะอะไรดีๆเอามาใส่หมดเลยท่านดูข้างขวดก็ได้นะจะเห็นว่าส่วนผสมนี่แล้วคัดมาอย่างดีทุกอัน นะครับแล้วก็ผล ของการใช้งานเนี่ยเห็นชัดท่านครับท่านลองไปใช้ดูก็จะรู้ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ